กับสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง ตอนนี้เรากลับมา อั่น ปั๊มน้ำมันเนาะพี่น้องมาซื้ออาหารให้น้องหมาเนาะพี่น้อง มาซื้อโครงไก่หรือว่าพวกตับไก่ให้น้องหมาเนาะ ตอนนี้เราก็นั่งพอดีมาแวะเข้าห้องน้ำเนาะ ก็เลยได้โอกาสมาถ่ายรูปเนาะ มาถ่ายวิดีโอพอดีพี่น้อง มาถ่ายวิดีโอ ด้านนี้ก็จะมีเสื้อผ้าบูธเสื้อผ้านะเพื่อนๆนะ เพราะว่าบูธเสื้อผ้านี้มาใหม่นะครับ ลดเท่าไหร่ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป๊าดเป็นตาซื้อเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งเนาะ เป็นแม็กเนาะ เป็นร้านแม็กเพื่อนๆ ร้านแม็กนะครับ เป็นร้านแม็ก นี่ เป็นร้านแม็กพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะเพื่อนนะ ปั๊มน้ำมันเนาะ นี่อยู่หน้าบ้านพี่ ทางเข้าบ้านนะครับเพื่อนๆ ทางเข้าบ้านเนาะ ทางเข้าบ้านเองนะครับผม อืม ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อโครงไก่นะฮะ ซื้อโครงไก่ให้น้องนะครับ ไปซื้อโครงไก่ให้น้อง ไปเพื่อนๆ ไปซื้อโครงไก่กัน ไปซื้อโครงไก่กันนะครับแวะซื้อโครงไก่กันนะครับผม โอ้ยพี่น้อง โอ้ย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  นี่เรามาซื้อที่ตรงนี้นะครับ ตึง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  ซื้อโครงไก่หน่อย ถ่ายได้อยู่ได้เนาะ
ได้ได้ค่ะ
เออ สวัสดีครับ เอาโครงไก่ให้เนี่ย โครงไก่อยู่ตอนไหนเรามาซื้อโครงไก่ประมาณแปดโครง
เอากี่โค
เอาสิบโครง สิบโครง
สิบโค
สิบโครง เนี่ยมาซื้อโครงไก่นะครับ ไปให้น้องต้ม ผสมข้าวให้น้องหมาเนาะ นี่มีเยอะแยะเลยนะเพื่อนๆ มีทุกอย่างนะครับที่ร้านมั่งมีนะครับ ปั๊มปตท.บ้านพระคือนะครับ เดี๋ยวให้ให้น้องใส่ให้เนาะ น้องเขาใจดีนะฮะ น้องใจดี <laughs> เมื่อนั้นก็มาซื้อแปดโค้ง เมื่อแล้ว ต้มมือละสามโค้ง
วันนี้สิบโค
เออ มือละสิบโค้ง เดี๋ยวดูนะฮะ สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ นี่นะฮะ มีของขายเยอะแยะไปหมดเลยนะ เพื่อนๆนะ อยู่ในนี้นะฮะ อืม เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ นี่เพื่อนๆ มีทุกอย่างนะ มีทุกอย่าง ที่นี่มีทุกอย่างฮะ มีพวกปลาหมึกแช่แข็งฟรีซไว้นะฮะ มีทุกอย่างเลย มีอีหยังเป็นตะกินอีกแน่เนาะแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นหมูบดเนาะ
ไม่มีหมาสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
<laughs> อันหมูบดขายจังได
มีสองมีสองแบบจ้ะ
อันไหน
แบบนี้แบบไม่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 มันเยอะอันนั้นมันเยอะ
อันนี้ขายยังไง
อันนี้โลละร้อยสามห้าบาท
เอา อันนี้ครึ่งโล เอาหมูบดครึ่งโลเนาะ ครึ่งโล บางทีเขาก็อยากกินต้มข้าว
อย่านะอย่านะ
ต้มข้าวจังสี่ก็แซ่บอยู่ดอกเนาะ
นี่เลย
ใช่ต้มข้าว โอ้ยขั้นหูดัง
เอาล่ะ
ไม่ต้องไปไกลนะเพื่อนๆ มาแค่ตรงนี้ก็ได้กินทุกอย่างนะ ได้กินทุกอย่าง นี่อย่างอีกเนาะ อันนี้ซี่โครงหมูอ่อนเหรอ
อันนี้คือภูเขาครับ
อันนี้กระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนโลเท่าไหร่เอ่ย
โลละสองร้อยสิบห้าบาท
กระดูกอ่อนผัดแห้งเนาะเต่าหัวให้
เนี่ย
เต่าหัวเต่าหัว โอ้ยคันหูดังพี่น้อง เดี๋ยวเราดูนะ เราจะซื้ออะไรมั่ง เดี๋ยวเราดู เดี๋ยวเราก็ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะเพื่อนๆนะ
ตัดสินใจจ้ะ
อันนี้มันเป็นผงบ่ ผงอันชุบแป้งบ่
แม่นแม่นบ่แม่นชุบแป้งจ้ะโคงกันเวลาเข้าไปเขย่ากินกับไก่กับเป็นไส้ไหมจ้ะ
โอ้พี่น้องเออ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 เข้าใจละ
อะไรจะเอาอะไร ซื้อไปแล้วก็ไม่กิน
<laughs> ไม่มีลูกเขาไม่ขายให้หนูหรอก
มันไม่มีขนม มันไม่มีขนม
อ๋ออันนี้เป็นผงเผ็ด
อันนี้รสบาร์บีคิวด้วยจ้ะมันจะมีรสดั้งเดิมอยู่
อันนี้เป็นผงเผ็ด
มันจะเขียนมาดั้งเดิมไหมจ้ะ อยู่ขวามือแม่บอแม่นจ้ะ
อันนี้มันเป็นแป้งชุบบ่
แม่นจ้ะ
ถ้าไปทอดไก่อันถ้าใส่แป้งอันใด ถามพนักงาน
อันแต่ขันมาเป็นซองสีเหลืองกับสีสีอันนั้นน่ะมันจะเป็นรสชาติ
อันไหนเป็นรสชาติอันนี้บ่เมื่อสีเหลือง อันนี้บ่
มันจะมีธรรมดากับสไปซี่
อันนี้สไปซี่ อันนี้แป้งโกกิ หนูซื้ออะไร สวัสดีค่ะ <laughs> ขออนุญาตขายนะคะ พี่น้องนี่มาซื้อแป้งอันนี้ด้วยเนาะไปไว้ทอดไก่ เดี๋ยวเราก็จะซื้ออันนี้อีก ออกมาแล้วขอจะซื้อมันคุ้ม อ้าวขอจะซื้ออีกอย่างเนาะเมื่อเขาซื้ออันนี้ลงไป อันนี้โล
โลละเก้าสิบห้าบาทจ้ะ
อันนี้โลหนึ่ง พี่พ่อซื้ออันนี้มั้งมือนั้น มืออันนี้ให้อันนี้ปะ เอาอันไหนวะ เมื่อซื้ออันนี้เอาเอาเอาน่องเอาน่องดีกว่า เอาเอาน่องโลหนึ่ง นี่เราจะซื้อน่องนะเพื่อนๆนะ ผัดอันผัดอันนี้ผัดถือกนะ เออ โอ้ยมันเหลืออยู่สี่โค้งนึงเอาไปหมดโลด
นะ
มันเหลือแค่สี่โครงเองเนาะเอาไปให้น้องๆไปเลย
งานจ่ายนี่จะเป็นรสเผ็ด มันจะมีสองรส
เออ อ่าฮะอันนี้แหละ เออพี่น้อง
ไม่มีหมาสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ดีค่ะเชิญค่ะ
อันนี้ ซื้อน่องไก่ด้วยเพื่อนๆซื้อน่องไก่ด้วย น่องไก่หนึ่งกิโล ปฏิบัติเจ้าคือประจับเอากับตัวว่า นี่แต่สั่งก็สั่งอีก โอเค โอเคเพื่อนๆคนเข้ามาเยอะแล้วแค่นี้ก่อนเด้อ